พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและเลวไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหม อย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดี ตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่ 17 วจีกรรม ตอนที่ 6
คำพูดมีไว้สร้างสรรค์มิใช่ทำลายพิราบสาวที่ทุกคนรอคอยกลับมาแล้ว
ว้าวพี่ราบสาวจำได้แล้วจำได้แล้วเมื่อก่อนดังมากเลย
ใช่ใช่ใช่สมัยก่อนทุกเช้าก่อนเข้าเรียนจะมีรายการพิราบสาวเล่าข่าวเล่านิทานร้องเพลงดีๆให้เด็กๆฟังข้าชอบมากเลยนั่นสิแต่อยู่ๆรายการก็หายไปข้าคิดถึงสุดๆเลยดีใจจังพิราบสาวกลับมาแล้วเย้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  การกลับมาของข้าเพื่อสร้างตำนานบทใหม่ที่สวยงามให้กับโรงเรียนแห่งนี้ถ้าทุกๆคนอยากร่วมสร้างตำนานไปด้วยกันข้าจะรออยู่ที่เวทีหน้าโรงเรียนแล้วไปสนุกด้วยกันนะ
ไปดูพี่ราบสาว
กัน
พี่ราบสาวกลับมาแล้ว
ทุกคนรีบไปไหนกันนะ
สงสัยจะไปดูพี่ราบสาวที่พูดอยู่บนฟ้าเมื่อกี้น่ะ
ข้าว่าพี่ราบสาวนี่หน้าคุ้นๆนะแต่นึกไม่ออกว่าใคร
ข้าไม่เห็นคุ้นเลยข้าจำหน้าใครไม่ได้หรอกจำได้แต่ซาลาเปา
โอ้ยเจ้าปัน
เฮ้
ไปดูพี่ราบสาวกันตื่นเต้นจัง
ไปดูไปดู
เจ้าบินบินพร้อมฉายภาพสวยๆแล้ว รอดูให้ดีๆนะ
ดีจังเลยกัน นี่ไม่น่าเชื่อเลยเนอะคุณครูพินฟ้าพาพิราบสาวมาช่วยได้จริงๆด้วย
นั่นน่ะสิ ว่าแต่ข้าไม่เห็นคุณครูพินฟ้าเลย หายไปไหนนะ
ข้าก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ
โอ้โห ว้าว ข้าจะได้เจอพิราบสาวแล้ว จะได้เจอแล้ว
คำพูดมีไว้สร้างสรรค์มิใช่ทำลายพิราบสาวในตำนานกลับมาแล้ว
ว้าวพิราบสาว
พิราบสาวเท่ที่สุดเลย
เป็นยังไงบ้างทุกคนยังเป็นเด็กดีกันอยู่หรือเปล่า
พวกเราเป็นเด็กดี
เอ๊เป็นเด็กดีต้องไม่โกหกนะถ้าเคยโกหกไปแล้วต้องทำยังไง
ขอโทษต้องขอโทษ
ดีมากขอโทษแล้วก็พูดความจริงไม่ใช้คำพูดทำร้ายกันเอาละพร้อมจะฟังเพลงของพิราบสาวกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าอย่างนั้นพวกเรามาร้องเพลงเพื่อสร้างตำนานไปด้วยกัน
มาพวกเรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันให้มันดังก้องฟ้าสัมมาวาจา พูดดีนั้นมีพลังมากมายไม่โกหกใส่ร้ายไม่ยุยงให้แยกกันและไม่พูดหยาบคายไม่พูดจาเลวไหล ตั้งใจทำดีพูดดีคิดดี
ตื่นเช้าขึ้นมาเนื้อหาข่าวสารมากมายต้องเลือกสรรดูว่าอันไหนมันเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษอยู่ยงให้แตกแยกอยู่แย่งตะแคงให้มันรั่วไม่รู้ว่าดีหรือว่าชั่วมันก็มั่วๆกันไปอ่ะโกหกเอามันเอาไหลบูลลี่ให้แทงเสียงหัวใจพระเจ้ามันอยู่ร่ำไปเอามันไม่ดีมันไม่ดี Right speech is right power พูดจริงนะเออลองทำกันดูนะเธอพูดดีก็คือพลังที่ดี yeah
ไม่โกหกไม่ส่อเสียดไม่หยาบคายไม่เพ้อเจ้อ พูดความจริงไม่ว่าร้ายพูดเพราะๆและสร้างสรรค์ มาพวกเรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันให้มันดังก้องฟ้าสัมมาวาจา พูดดีนั้นมีพลังมากมายไม่โกหกใส่ร้ายไม่ยุยงให้แยกกันและไม่พูดหยาบคายไม่พูดจาเลวไหล ตั้งใจทำดีพูดดีคิดดี โอ้โห ภาพดอกไม้เนี่ยต้องเป็นฝีมือของกันแน่ๆเลย
แบบนี้ดีกว่าฉายภาพต้นไม้หงิกงอเป็นไหนๆ
ไม่นะเพลงนี้ข้าไม่อยากฟังข้าเกลียดคำพูดเพราะ
เอ้ยทนฟังไม่ได้พวกเราเอาเพลงแรประคายหูเข้าสู้สิเร็วเข้า
ไม่ได้การแล้วต้องหาเหยื่อรายใหม่ใช่แล้วเจ้าเด็กที่ชื่อตะน้อย
ว้าวว้าวว้าวพะพืชเน่าพะโลดองเค็มรากแก้วพันปีใบเลี้ยงเดี่ยวหงิกงอ
ว้าวเย้ ว้าวตาน้อยอยู่ๆร้องเพลงนี้ทำไมเนี่ย
อย่าห่วงเลยข้าว่าพิราบสาวจัดการได้แน่
ๆวัชพืชเน่าพะโลดองเค็มรากแก้วพันปีใบเลี้ยงเดี่ยวหงิกงอ
เด็กๆชอบให้เพื่อนชมหรือว่าต่อว่ามากกว่ากันนะ
ชอบให้เพื่อนชมชอบให้เพื่อนชม
แล้วถ้าเพื่อนโกหกเราหรือพูดต่อว่าให้เจ็บใจเราจะรู้สึกยังไง
ไม่ชอบ
ฉะนั้นเราควรพูดจาดีๆต่อกันหรือพูดร้ายๆใส่กันจ้าเด็กๆ
พูดดีต่อกัน
ตาน้อยตาน้อยเมื่อกี้เจ้าร้องผิดเพลงแล้วนะ
จริงด้วยข้าพูดอะไรไปเนี่ยร้องเพลงของพี่ราบสาวต่อดีกว่าน่าฟังกว่าเยอะ
อยู่ยกให้แตกแยกอยู่อย่างตะแคงให้มันรั่วไม่รู้ว่าดีหรือว่าชั่ว
ไม่นะหยุดเดี๋ยวนี้ข้าไม่ชอบฟังคำเพราะ
สัมมาทิฎฐิทะลุมิติมายา ฮึบ เฮ้ย คำพูดร้ายๆของพวกเจ้าทำอะไรเด็กๆไม่ได้อีกต่อไปแล้วเจ้าปีศาจ
ไม่จริงข้าไม่เชื่อ
ถ้างั้นก็รับพลังนี้ไปแล้วกันพลังสัมมาทิฏฐิย้าย
แสงสว่างแสบตาเหลือเกิน
พลังของข้าหมดลงแล้ว ไม่
ไม่นะข้าไม่ยอมข้ารับความจริงไม่ได้ เอ้ย ทุกคนมาสนุกไปด้วยกันนะมาเลย เอา ละถึงเวลาที่ข้าต้องไปแล้ว ขอบคุณที่มาร่วมสร้างตำนานกับข้านะ มีความสุขกันใช่ไหม
ใช่
อยากให้เพื่อนๆรักกัน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขต้องทำยังไง เราจะพูดเพราะๆได้ยังไงนะ
ชื่นชมเพื่อน
มีอะไรอีก
พูดความจริง
ดีมาก ข้าก็มีความสุขและสนุกมากเหมือนกัน แล้วเราจะพบกันใหม่แน่นอน ลาก่อนทุกคน
และแล้วทุกคนก็กลับมาพูดดี มีวจีสุจริตกันเหมือนเดิม แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้ จะมีเรื่องวุ่นๆอะไรรออยู่อีก ติดตามได้ในตอนต่อไป
คำทำคำไทย ศิลาลืมสัญญาที่ให้ไว้หรือเปล่าเนี่ย
สัญญาอะไรหรอเจ้าปัน
โถก็สัญญาที่บอกว่าจะพาข้าไปหาซาลาเปาร้านเด็ดๆกินไงเล่าแค่นี้ก็ลืมไม่มีสัจจะเอาซะเลย
สัจจะคืออะไรนะ
สัจจะแปลว่าความจริงคือพูดไว้ยังไงก็รักษาคำพูดที่เรียกว่ารักษาสัญญาไง
ข้าก็ทำเป็นลืมแกล้งเจ้าไปงั้นแหละข้าหาร้านไว้เรียบร้อยแล้วไปกันตอนนี้เลยก็ได้
จริงเหรอศิลางั้นไปกันเลยเย้เย้เย้ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำทำคำไทย ในตอนต่อไปพราวกับส้มซ่าจัดกิจกรรมเปิดชมรมใหม่ด้วยการชมดอกวีวีบานเอ๊ะดอกไม้อะไรชื่อแปลกจัง นั่นปีศาจจอมโกหกยังอยู่อีกเหรอเอาใจช่วยพวกศิลาด้วยนะครับ
มาพวกเรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันให้มันดังก้องฟ้า สัมมาวาจา พูดดีนั้นมีพลังมากมายไม่โกหกใส่ร้ายไม่ยุยงให้แยกกันและไม่พูดหยาบคายไม่พูดจาเลวไหล ตั้งใจทำดีพูดดีคิดดี